ข้าได้พาเจ้ามาอยู่ที่ลง ซึ่งได้นำทุเรียนจากสวนที่เจ้าได้เห็นนั่นแหละ มาลงที่นี่
จริงเหรอท่าน ข้าไม่เคยเห็นเลยนะ ว่าเขาทำอะไรกับทุเรียนที่ลงกันบ้าง
ถ้าอย่างนั้นจะช้าอยู่ใหญ่ เจ้าจงตามข้ามาประเดี๋ยวนี้
ตื่นเต้นจัง
ข้าเคยแอบตามรถสวนทุเรียนมาที่นี่บ่อยๆ บางทีข้าก็เบื่อการอยู่เฝ้าสวนตลอดเวลา
อืม แล้วพอเขาเอาทุเรียนลงแล้วเนี่ย ทุเรียนไปไหนต่อเหรอคะ
เขาก็จะเอาท่อลมมาพ่นทำความสะอาดทุเรียน หลังจากนั้นก็จะมีคนมาคัดทุเรียนแต่ละลูก เพื่อแยกขนาดและคุณภาพ เป็น A B C D
อ
และชั่งน้ำหนักแต่ละเข่ง
ืม โห คนคัดเนี่ยดูชำนาญมากเลยนะคะ
ถูกต้อง คนคัดต้องมีความชำนาญสูงทีเดียว
อืม แล้วจากนั้นเนี่ยทุเรียนไปไหนต่อล่ะคะ
听我说谢谢你，因为有你温暖了四季。谢谢你，感谢有你。
นี่ท่านเขากำลังปอกทุเรียนกันอยู่เหรอ ฉันน่ะอยากดูวิธีการปอกทุเรียนที่ถูกต้องแบบคนไทย ขอดูนิดนะ พี่คะช่วยสอนให้หนูปอกทุเรียนแบบโปรโปรหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวจัดให้นะครับ
โห พอปอกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอุ้ยอืมโอ้น่าทานมากเลยค่ะ ว้าว สีสวยจังเลย กลิ่นก็หอมด้วย นี่ท่านลองชิมทุเรียนไหม
ข้ากินไม่ได้ดอก ในภพภูมิที่ข้าอยู่นี้
มา เดี๋ยวฉันป้อน
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
เชิญมาชมการผลิตใกล้ๆได้เลยนะคะ เออวันนี้คุณลูกค้าแต่งตัวสวยแล้วก็หล่อมากเลยนะคะ
เราคงต้องทำประหนึ่งว่าเป็นลูกค้าของเขาแล้วล่ะ
อ๋อ
แต่คนที่นี่เขาเห็นข้า โดยที่ข้ายังไม่ได้ร่ายมนต์ด้วยซ้ำข้าว่าคนที่นี่คงมีจิตสัมผัสพิเศษเป็นแน่
อ๋อ พี่คะ พอดีว่าหนูอ่ะชอบกินทุเรียนยี่ห้อนี้มากเลยค่ะ เลยตามมาดูให้เห็นกับตาถึงกระบวนการขั้นตอนการผลิตว่าก่อนที่เขาจะส่งไปให้หนูกินเนี่ยเขามีวิธีการยังไงบ้าง พี่ช่วยอธิบายให้หนูฟังนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อได้ได้ได้ค่ะได้ โรงของเรานะคะได้รับการรับรองมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี ค่ะซึ่งเป็นมาตรฐานสากลดังนั้นทุเรียนที่จะเข้ามาในโรงเราอ่ะจะเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพแก่ดีไม่มีโรคไม่มีแมลงรบกวนทำให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าที่เราได้รับทุเรียนเราอะค่ะจะได้รับทุเรียนที่มีคุณภาพและอร่อย เดี๋ยวเราไปชมที่อื่นกันต่อนะคะ
โอ้ นี่ พี่เขากำลังยิงแสงอะไรลงบนเปลือกทุเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเลเซอร์ทุเรียนนะคะ
อืม
ซึ่งบริษัทเราจะทำเป็นพิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะใส่รหัสให้กับทุเรียนทุกลูกว่ามาจากแปลงไหน เพื่อจะได้การมีการติดตามตรวจสอบย้อนกลับได้อะค่ะ
อืม โห
หากเกิดปัญหาอะไร
อืม เจ๋งไปเลยค่ะ
ถ้าข้าเดาไม่ผิด เจ้าตู้ใหญ่ๆนี่ ข้าจำไม่ได้ ว่าคนในยุคนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันเนี้ยเขาเรียกว่าตู้คอนเทนเนอร์ค่ะท่าน
เออ อะไรเน้อๆนี่แหละ มันคงส่งไปไกลโพ้นถึงประเทศจีนที่เจ้ามาสินะ
อืม
ยุคข้า ต้องใช้เรือสำเภา ใช้เวลานาน แต่ข้าเคยตามไปเห็น ว่าเขาบินไปด้วยนกเหล็กตัวใหญ่ๆ
อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าเครื่องบินค่ะท่าน ท่านข้าอยากตามไปดูจังเลยว่าทุเรียนที่อร่อยอร่อยดีๆที่ส่งออกไปขายในไทยเนี่ยเขาส่งไปที่ไหนแล้วคนไทยอ่ะเขากินทุเรียนกันยังไงแบบไหนบ้างหรอ
ได้สิ เวลาของข้า และเวลาของเจ้า ยังไม่หมด ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงเอามือมาแตะกับข้าเช่นที่เจ้าเคยทำ